สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาไขข้อข้องใจหลายๆคนนะครับ หรือลูกค้าหลายๆคนนะครับที่ที่สอบถามมานะครับว่าแบบว่า เวลาเราซื้อวัสดุกรองต่างๆเนี่ยครับอันไหนมันคือดีที่สุด อันไหนมัน ใช้แล้วโอเค อันไหน เหมาะกับอันไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็ จะมาไขข้อข้องใจนะครับ เพราะว่าลูกค้าหลายคนบอกว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ อันนี้ดีกว่าอันนี้อ่าเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแนะนำทีละอย่างนะครับ เวลาที่ลูกค้าอยากจะ ทำระบบกรองสักระบบหนึ่งนะครับ อยากจะ หาซื้อวัสดุกรองต่างๆเนี่ยครับซึ่งในตลาดเนี่ยครับมันจะมีวัสดุกรองแบบหลากหลายมากๆเลยนะครับ มีทั้ง เซรามิก ring ไบโอบอล ฟิลเตอร์เมดก็หลายๆผลิตภัณฑ์นะครับที่ผมกล่าวมาเนี่ยครับก็ จะมีคำถามว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับบ่อปลานะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่าทำไมวัสดุกรองต่างๆเนี่ยครับมันจะมี ความเหมือนกันและไม่เหมือนกันตรงไหนนะครับอย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับก็คือ ตัวแผ่นกรองนะครับนี่ เนี่ยครับอย่างนี้สองอย่างนะครับ หน้าตาคล้ายๆกันนะครับเป็นวัสดุกรองเหมือนกันนะครับแต่วิธีการทำงานไม่เหมือนกันนะครับอย่างเจ้าตัวใยกรองนะครับเหมือนสกอตไบรท์เนี่ยครับแล้วก็เป็นสกอตไบรท์สีขาวๆหรือสีต่างๆเนี่ยครับอืมตัวนี้ หลักการใช้งานจริงๆคือมันเอาไว้แบบดักตะกอนนะครับอืมช่วยทำให้เวลาที่มีขี้ปลาชิ้นใหญ่ๆเนี่ยครับ ก่อนจะลงกองนะครับก็จะผ่านตัวนี้ครับเพื่อที่จะไม่ให้กองเนี่ย เพื่อที่จะไม่ให้ขี้ปลาชิ้นใหญ่ๆลงไปในกองนะครับเพื่ออะไรเพื่อถ้าไปลงในกองกองมันก็จะตันเร็วนะครับแต่ตัวนี้พอมันกักตะกอนกาหรือว่าขี้ปลาเนี่ยเราสามารถเอาไปล้างได้หรือเปลี่ยนได้นะครับอ่าส่วนตัวนี้นะครับอันนี้คือแข็งๆอย่างนี้ครับ อันนี้คือ filter mesh นะครับอืม filter mesh นี่มันคือยังไงก็คือมันเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียนะครับอืม เอ่อเวลาเราเขาใช้งานนะครับเราก็จะตัดให้กับเท่ากับขนาดบ่อหรือขนาดตู้นะครับแล้วก็ใส่ตัวนี้ไปเจ้า filter mesh นะครับมันก็จะมีหลากหลายขึ้นมาอีกนะครับมันจะมี filter mesh สี่เซนห้าเซนหรือมีวัสดุกรองที่มัน หนาขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับอันเนี้ยแต่หัวใจหลักๆของมันนะครับก็คือมันเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียเหมือนกันนะครับก็อยู่ที่ งบประมาณของลูกค้าแต่ละคนนะครับแล้วก็ ความชอบของแต่ละคนว่าอยากจะได้แบบไหนนะครับว่าจะให้ระบบกรองเป็นไงเพียงแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยสมมุติถ้าเราใส่เยอะมันก็เป็นที่อยู่ของแบคทีเรียเยอะถูกไหมครับอ่ามันก็จะคล้ายๆกันความหนาห้าเซนกับสี่เซนก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับเพียงแต่ว่าหนาห้าเซนมันก็จะมีพื้นที่ความของเส้นใยมากกว่าอีกหนึ่งเซนแค่นั้นเองนะครับมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันอันนี้คือ filter mesh นะครับอืม ส่วน เจ้าอันนี้จะเป็นเซรามิกนะครับอ่าจะเห็นเซรามิกสองถุงใช่ไหมครับอืม ตัวนี้เซรามิกนะครับก็คือเป็นของ พี เอ็ม นะครับตัวนี้ครับกับตัววัส ตัวกับตัวเซรามิกธรรมดาทั่วไปนะครับนี่ อันนี้ราคาต่างกันมากเลยครับ สมมุติอันนี้ประมาณ ห้า ลิตรก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ ส่วนตัวนี้ ห้า ลิตรประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับ เห็นไหมครับ ความแตกต่างมันเงี้ย คือเขาเรียกเซรามิกเหมือนกัน แต่คุณสมบัติไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือ เจ้าเซรามิกตัวเนี้ย มันจะมีการวัสดุนะครับ การเผาต่างๆ ที่มันมีความเทคนิคของเขานะครับ ที่มันมีความพรุนมากกว่านะครับ สมมุติว่าอันนี้ หนึ่ง เม็ดนะครับ กับไอ้เจ้าเซรามิกเนี้ยมันจะไม่สามารถเทียบกันได้เลย เพราะว่าอันเนี้ยความพรุนการเกาะของแบคทีเรียนะครับ มันก็จะดีกว่าตัวใช้วัสดุธรรมดาครับ อันเนี้ย มันมีความพรุนเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันอาจมันแค่ดูภายนอกมันเหมือนมีความพรุนเยอะ แต่ความจริงมันมีพื้นที่ให้แบคทีเรียเกาะ น้อยกว่าเจ้าตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้เหมือนภายนอกนะครับ เหมือนแบบไม่มีรูเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียนะครับอ่าแล้วก็ทำไมมันเป็นรูรู้ไหมครับ ตัวนี้ครับมันจะเป็นการหักเหของน้ำนะครับ ก็คือเป็นการดักตะกอนไว้ส่วนหนึ่งด้วยนะครับ มันก็จะทำให้น้ำมีการเติมออกซิเจน แล้วก็น้ำเนี่ยไหลช้าลงเพื่อให้เจ้าแบคทีเรียตัวนี้ครับมันกักเก็บน้ำนะครับ สิ่งที่ลูกค้าถามนะครับว่า อ้าวแล้วก็ไอ้เจ้าเซรามิกเนี่ยกับ Filtermate อ่ะอันไหนมันดีกว่ากัน จริงๆนะครับมันคือหลัก จริงๆคือเจ้าตัวนี้กับตัวนี้นะครับก็คืออย่างที่ผมเกริ่นไว้ครั้งแรกก็คือ ตัวสองอย่างเนี้ยมันใช้งานเหมือนกันคือเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียถูกไหมครับอืมแต่สมมุติว่าถ้าเราเป็นบ่อเราจะมาใช้เซรามิกเนี่ยครับความมันจะเต็มบ่อนะครับโอ้เราจะต้องซื้อเยอะขนาดไหนถูกไหมครับทีนี้เราก็เลยต้องมาเลือกใช้ ตัวของ Filtermate นะครับซึ่งมันก็จะ ใช้พื้นที่ในการใส่เนี่ยแป๊บเดียวมันก็เต็มแล้วนะครับแล้วก็มีที่อยู่ของแบคทีเรียเหมือนเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะน้อยกว่าเซรามิกเพราะเซรามิกมันเม็ดเล็กแล้วมันอัดมันไม่มีพื้นที่ว่างแต่ตรงนี้ข้างในมันอาจจะมีพื้นที่ว่างสักหน่อยนะครับอืมแล้วก็การทำงานการทำความสะอาดสมมุติบ่อใหญ่ๆเราจะไม่นั่ง ใช้เซรามิกอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่มันมันก็ไม่โอเคใช่ไหมครับเพราะว่ามันต้องเหนื่อยในการใช้งานทีนี้เราใช้ไอ้ที่บ่อปลาคาร์ฟเนี่ยครับเขาจะเน้นพวก Filtermate กันนะครับเพราะว่ามันจะฉีดแล้วก็ตะกอนมันก็จะลงข้างล่างแล้วก็จะดูดน้ำได้ง่ายกว่าถูกไหมครับอืมอันนี้เขาก็เลยมีความนิยมกันส่วนตู้นะครับ ที่บ้านผมเนี่ยกองเนี่ยผมก็ใช้ Filtermate เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเบาง่ายแล้วก็ทำความสะอาดง่ายกว่าแต่ว่าถ้าเป็นพวกนี้มันค่อนข้างหนักสมมุติว่าถ้าเราเลี้ยงเยอะมากๆนะครับเราจะต้องมานั่งล้างแบบโอ้โห เอากี่กี่กระสอบอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะใช้เวลานานในบ่อนะครับก็มันก็จะมีการใช้ทั้ง Filtermate มีทั้งหินภูเขามีทั้งใช้หินภูเขาไฟซึ่งการทำงานเนี่ยลักษณะจะเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเเวลาลูกค้าใหม่ๆนะครับผมจะแนะนำครับก็คือเราจะต้องดูงบประมาณของเราครับบางคนเนี่ยที่เขาใช้หินภูเขาไฟแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าพื้นที่เขาเยอะนะครับกว่าเราจะใส่จะเต็มเนี่ยครับมันนี้นะครับ ลูกค้านะครับก็จะถามผมเยอะมากครับว่าพี่ครับไอ้ Filtermate กับหินภูเขาไฟ หรือเปลือกหอย หรือ อวนเก่าเนี่ยครับมัน วิธีการใช้งานมันเหมือนกันไหมผมบอกได้เลยว่าหลักการเนี่ยครับมันเหมือนกันเพียงแต่ว่า เวลา คนเลือกใช้เนี่ยครับมันอยู่ที่เอาง่ายๆคืองบประมาณความแพงแตกต่างกันนะครับ ส่วน Filter Mesh เนี่ยมันจะแพงนะครับแต่ว่าวิธีการเสียบ ใส่ในช่องกรองก็จะง่ายกว่ามีพื้นที่มากกว่านะครับ มันก็จะเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียบางคนก็ใช้อวนเก่า ใส่ไปในบ่อก็จะง่ายกว่าเพียงแต่ว่าอวนเก่าเวลาเราจะล้างเราจะต้องดึงมันขึ้นมาถูกไหมครับแล้วก็ฉีดล้างเหมือนกันแล้วก็มีพวก หอยเปลือกหอยหรือหินภูเขาไฟเนี่ยอันเนี้ยสำหรับผมเนี่ยมันเป็นวัสดุธรรมชาติบางครั้งมันก็จะทำให้ค่าน้ำเนี่ยเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับมันก็จะปล่อยสารบางอย่างออกมานะครับซึ่งมันก็มันเป็นปกติของวัสดุธรรมชาติที่เรา เอามาใช้ในระบบกรองครับแต่ว่ามันก็ใช้งานเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียได้เหมือนกันแต่ข้อเสียของมันนะครับก็คือโอ้โหเวลาที่เราจะล้างมันนะครับเราต้องยกมันแบบเยอะมากนะครับก็คือสมมติบ่อเราลึกประมาณเมตรหนึ่งเราก็ต้องนั่งรื้อประมาณหนึ่งเมตรนะครับซึ่งมันใช้เวลาแล้วก็กำลังงานเยอะมากนะครับสำหรับการใช้งานทีนี้ครับบ่อของแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่งบประมาณบางคนเนี่ย บ่อใหญ่มากครับจะใช้ตัวนี้เลยเพราะตัวนี้อยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีมันก็จะเริ่มก็เริ่มด้วยประสิทธิภาพมันก็จะเริ่มลดลงถูกไหมครับอันนี้ครับมันก็เป็นความแตกต่างที่ลูกค้าถามผมมานะครับสำหรับผมนะครับก็คือถ้าบ่อใหญ่มากๆลูกค้ามีงบประมาณจำกัดเราเราก็ใช้พวกปกหอย หินภูเขาไฟอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันแต่บางคนคืออยากจะทำงานง่ายระบบง่ายๆก็ จะใช้ Filter Mesh ซึ่ง ลูกค้าเนี่ยสามารถไปหาดูในเน็ตได้เลยนะครับก็คือบ่อใหญ่ๆนะครับก็จะ เขาก็จะไม่ค่อยใช้ หินภูเขาไฟกับเปลือกเพราะว่ามันล้างยากนะครับแล้วก็การทำความสะอาดมันก็จะใช้เวลานานแล้วก็เหนื่อยมากเขาก็จะส่วนใหญ่ก็จะใช้ Filter Mesh นะครับแล้วก็มีอวนบอนอย่างเงี้ยครับที่ ใช้งานแล้วก็ได้ผลดีครับ ส่วนตู้ปลาหรือว่าตู้ใหญ่ๆนะครับลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะใช้ นี่ครับเป็น Filter Mesh เหมือนกันนะครับแล้วก็ใส่ไปแล้วก็ใยกรองแล้วก็มีเซรามิกนะครับแล้วก็ C-bar มีลูกค้าถามว่าเจ้า C-bar นะครับกับ เซรามิกเนี่ย มันเหมือนกันไหมแต่ผมตอบได้เลยคือมันเหมือนกันครับเพียงแต่ว่า C-bar นะครับมันถูกออกแบบมาให้มีความพรุนเหมือนกันกับไอ้ตัวนี้แล้วก็แต่ว่ามันมีลักษณะที่ใหญ่กว่านะครับ มันจะเป็นแท่ง แท่งใหญ่กว่านะครับซึ่ง ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ที่เลือกใช้ C-bar เนี่ยมันเวลาเราใส่เนี่ยครับมันสามารถเรียงเป็นพื้นที่ทำให้มันเต็มพื้นที่ได้แล้วก็ ใช้งานง่ายแล้วก็ราคาถูกนะครับแต่เวลาล้างสุดท้ายมันก็ต้องเอาออกมาล้างทีละอันนะครับก็เหมือนกับเซรามิกนะครับเวลาเราใส่ตู้เหมือนกันนะครับแต่ C-bar ไม่เหมาะกับการใส่กอง กรองนอกนะครับถ้ากรองสำหรับกรองนอกก็ควรจะใส่เซรามิกนะครับวัสดุกรองแต่ละอย่างที่มันคิดค้นมาเนี่ยครับมันจะออกแบบมาสำหรับใส่กรองแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาเราเลี้ยงอะไรนะครับเราก็ต้องศึกษานิดนึงว่าเรามีกรองระบบกรองแบบไหนเราถึงจะใส่กรองแบบนั้นนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นวัสดุกรองคร่าวๆนะครับที่ผมมาแนะนำสำหรับคนที่มือใหม่ที่กำลังจะเริ่มเลี้ยงนะครับว่า เราจะเลือกวัสดุกรองแบบไหนสำหรับผมนะครับผมก็จะแนะนำอยู่อย่างหนึ่งครับสำหรับคนที่จะ เริ่มเลี้ยงปลานะครับเราควรจะรู้ก่อนนะครับว่าเราจะเลี้ยงปลาอะไรบ่อกรองเป็นแบบไหนระบบยังไงนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกวัเลือกวัสดุกรองได้ดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราไปที่ร้านปลาหรือแนะนำครับบางอย่างเขาก็จะแนะนำในสิ่งที่ร้านเขามีนะครับซึ่งมันก็ไม่เหมาะกับหมอเราอีกนะครับทีนี้มันก็เราก็จะต้องมานั่งเปลี่ยนหลายๆอย่างนะครับซึ่งผมแนะนำคนเลี้ยงนะครับก็คือทุกคนควรจะออกแบบว่าเราอยากจะเลี้ยงอะไรชอบแบบไหนระบบกรองแบบไหนนะครับถึงจะมาเลือกวัสดุกรองว่าเเรามีงบประมาณมากขนาดไหนถ้าเรามีงบประมาณมากแล้วเราไม่ต้องการเปลี่ยนน้ำบ่อยไม่ต้องการเอามาล้างเราก็ใช้ ฟิลเตอร์เมดสำหรับถังกรองหรืออะไรเงี้ยเราก็ใช้เซรามิกเนี่ยครับมันก็จะมีความหลากหลายของ วัสดุกรองในตลาดเยอะมากนะครับไม่งั้น ถ้าเราไม่มีธงในการทำตั้งบ่อนะครับเราจะมั่วไปเรื่อยๆนะครับเจออันนู้นดีก็ซื้ออันนี้ดีก็ซื้อนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยครับวัสดุที่ผมขายมาครับผมบอกได้เลยว่ามันเหมือนกันต่างกันที่ราคาคุณภาพของสินค้าแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าจะมาเทียบตัวต่อตัวอันเนี้ยกับอันนี้อันไหนดีกว่ากันมันเทียบไม่ได้ครับมันต้องดูพื้นที่ผิวของ การให้แบคทีเรียเกาะด้วยดู ปลาที่เราเลี้ยงด้วยบางคนเนี่ยระบบกรองเหมือนกันกับแต่เลี้ยงปลาคนละชนิด ทีนี้ ปลาเล็กกับปลาทองไม่เหมือนกันอยู่แล้วปลาทองมันขี้เยอะมากเราก็ต้องไปเลือกระบบกรองนะครับที่มันสามารถรับปริมาณของเสียได้เยอะขี้ปลาเยอะนะครับส่วนปลาเล็กมันขี้น้อยระบบกรองน้อยเราก็สามารถลดได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการเลือกอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้นะครับผมก็มาพูดคุยเกี่ยวกับคำถามนะครับสำหรับลูกค้ามาว่าวิธีการเลือกวัสดุกรองเป็นแบบไหนนะครับอันนี้ผมก็จะเป็นคร่าวๆนะครับแล้วก็ทุกคนก็ไปศึกษาต่อว่าไอ้ฟิลเตอร์เมดมันมี ใส่ยังไงใช้ยังไงนะครับสำหรับคนที่จะเริ่มเลี้ยงนะครับวันนี้นะครับเราก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจสินค้านะครับก็สามารถ สั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ Thai Aquarium Center dot com ก็ได้นะครับหรือจะมาหน้าร้านนะครับเราอยู่ที่ตลาดปลา เจ เจ มอ ห้อง บี ศูนย์ หนึ่ง เอ ศูนย์ เจ็ด นะครับแล้วก็ให้มาให้เรามาแนะนำวัสดุกรองให้เราแนะนำวิธีการเลี้ยงปลาต่างๆก็ได้นะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ